เย้สุดท้ายก็ได้ดูจนได้ครับผมสำหรับจอห์นวิกแม่บอกเลย โคตรตื่นเต้นแล้วก็โคตรสนุกเลย แน่แนะนำเลย
จอห์นวิค 4 แรงกว่านรก
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JACKINK Studio Movie วันนี้ครับผมจะมารีวิวหนังเรื่องนี้กันเลย John Wick Chapter 4 ครับผม นั่นก็คือแล้วร้านก่อนภาคที่ 4 นั่นเองครับก็นี่เป็นภาคที่ 4 ของหนังในตระกูลจอห์นวิกนะครับผม ซึ่งโอ้โหบอกเลยว่าผมนี่ดูช้าสุดเลยมั้งเนี่ยก็มาพูดรีวิวเลยแล้วกัน เพราะว่ามันพูดช้าสุดแล้วอะ ก็หลายๆคนอาจจะทราบข่าวกันไปมากแล้วก็ขออภัยด้วยนะสำหรับการรีวิวช้า เนื่องจากว่าผมเนี่ยช่วงนั้นมีภารกิจติดภารกิจเยอะเลย ก็ขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับผม มาโอเคดังนั้นผมขอเข้าเรื่องเลยละกันสำหรับจอห์นวิกในภาคนี้จอห์นวิก Chapter 4 ก็จะเป็นเรื่องราวดำเนินต่อเลยนะครับผมก็หลังจาก จะเริ่มดำเนินต่อตั้งแต่ภาคที่ 3 มาเลยนะ ก็ไล่มาเรื่อยๆเลย ทำให้เนี่ยในการรีวิวในครั้งนี้ก็ผมก็เลยบอกว่าเป็นการพูดคุย spoil ก็คือคุย spoil ไปเลยนะพอให้คะแนนปุ๊บก็ตามนั้นครับผม โอเค ดังนั้นมาก็ขอ เข้าเรื่องเลยครับผมเพื่อวันนี้ไม่เป็นการเสียเวลาเนาะก็เข้าเรื่องในการสำหรับ John Wick Chapter 4 เป็นยังไงบ้างสำหรับในความคิดของผม ในความคิดบอกเลยว่า สนุกมากครับผม สนุกสนุกบอกเลยเป็นภาพยนตร์บล็อกบัสเตอร์อีกหนึ่งเรื่องที่รู้สึกว่าสนุกมากๆในปีนี้สำหรับภาพยนตร์บล็อกบัสเตอร์ที่ใหญ่ที่สุดนะครับผมแทบจะเรียกได้ว่าเป็น หนังอีกหนึ่งเรื่องที่เรียกได้ว่าแฟนๆคอยติดตามกันมาครับผมก็เรียกได้ว่าเราไม่ได้ดูหนังตระกูลนี้มาประมาณเกือบ3 ปีได้แล้วนะเพราะปีล่าสุดเนี่ยเหมือนจะเป็นปี2563ก็3 ปีนะผมแบบ62ประมาณ4 ปีได้ผมประมาณนั้นนะ แน่ก็กลับมาทั้งทีก็เรียกได้ว่ามีอะไรปรับเปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับผมโอ้โหสำหรับ จอห์นวิกในภาคนี้ ซึ่งพอไปเช็ค ทางด้านผู้กำกับเนี่ยสำหรับจอห์นวิก Chapter 4 เนี่ยก็ไปเห็นรายชื่อนะครับผม โดยในภาคนี้ก็ยังได้ผู้กำกับคนเดิมผมอย่าง Zach Stahelski นะครับผมซึ่งมารับบทนะครับผม ก็เรียกได้ว่าผู้กำกับคนนี้ก็กำกับมาตั้งแต่ภาคแรกแล้วเนาะก็เรียกได้ว่าก็ยังรักษามาตรฐานดีเหมือนเดิมสำหรับจอห์นวิกทุกภาคเนี่ย ยังดีอยู่เหมือนเดิมนะครับผม ซึ่งเรียกได้ว่าภาพยนตร์ภาคนี้รู้สึกว่าจะเป็นอีกหนึ่งภาคที่รู้สึกว่าเริ่มถีบระดับขึ้นเรื่อยๆสำหรับทุนสร้างภาคนี้ก็ปาไปที่ 100 ล้านเหรียญ US นะครับผมก็โอ้โหถือว่าทุนสร้างในสูงเหลือเกินสำหรับในภาคนี้งบประมาณสูงมากครับผมก็คาดการณ์ว่าในปี ในภาคนี้ก็เรียกได้ว่าน่าจะกว่าไปถึง 500 ล้านเหรียญเลยก็ได้ครับผมรอติดตามนะ อ่ะมาพูดถึงข้ออะไรต่างๆในรายการก็ผมขอพูดถึงบรรยายไปเลยแล้วกันนะผมก็มาก็เข้าเรื่องก็คือในภาคนี้ก็ผมบอกว่าสนุกมากจริงๆแต่ด้วยความสนุกเนี่ยมันก็ต้องมีอะไรกลมกล่อมใช่ไหมผมก็ไปพูดถึงนู่นเลยแล้วกันนะสำหรับทีมฝั่ง แอคชั่นเป็นยังไงบ้างสำหรับหนังแอคชั่นสายแอคชั่นบู๊ระห่ำนะครับผมเรื่องนี้มันมีความพิเศษอยู่แน่นอนผมไม่ว่าจะเป็นการถ่ายทำที่เรียกได้ว่า โอ้โห เราได้เหมือนคล้ายๆว่าเราได้ไปเที่ยวละคือไม่ว่าจะเป็นในของประเทศปารีสใช่ไหมที่อยู่ในประเทศฝรั่งเศส และไหนจะไปญี่ปุ่นอีกไป โอซาก้าใช่ไหมแล้ว ก็มีทางด้านของ นิวยอร์กนี่เราคุ้นหูกันอยู่แล้วเนาะแล้วก็มีไป ที่ไหนอีกอุ้ยเยอะแยะเลยล่ะเยอะแยะเลยถ้าใครตามจับได้เนี่ยก็โอเคก็ตามเลยนะรู้สึกว่าเที่ยวแบบสวยมากผมไม่ว่าจะเป็นหอไอเฟลเนาะการถ่ายทำออกมาแต่ละฉากเนี่ยรู้สึกว่าสวยมากแล้วก็ชื่นชมมุมกล้องนะที่รู้สึกว่า โอ้โหหมุน360องศาที่เราได้ดูกันถ้ายิ่งใครไปดูใน 4DX เนี่ยมันจะแบบเขาเรียกว่ามันมีมิติกว่านี้แล้วก็ Screen X ใช่ไหมที่ว่าเราจะเห็นรอบด้านเลย3จอเนี่ยผมว่าโอ้โห ดีไปใหญ่เลยแต่นี่เราแค่ลองธรรมดาเนี่ยยังรู้สึกว่ายัง มันทำให้เราแบบเหมือนหลุดเข้าไปอยู่ในหนังเลยก็ว่าได้ครับผมตรงนั้นเลย ก็รู้สึกว่ามันเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ลงตัวสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ครับผม อ่ะก็มาต่อกันที่ ยกให้เลยนักแสดงเนี่ยเรารู้สึกว่าในภาคนี้ยกระดับขึ้นอีกนะ ไหนๆก็มันจะมีพระเอกมากมายแล้วไหนจะมีพี่คีอานูรีฟใช่ไหมเป็นพระเอกอยู่แล้วก็ที่รับบทเป็นจอห์นวิกอะไร แล้วก็อีกคนนึงเนาะก็ที่รู้สึกว่าภาคนี้จะมาเป็นตัวร้ายซึ่ง จำได้ไหมผมเนี่ยจำได้นะเหมือนจะเคยพบเห็นเขามาตลอดก็คือทางด้านของบิลสกากัสนะครับผมก็บิลสกากัสเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่อยู่ในจักรวาลทางด้านของ จอห์นวิกนะครับผมมาอย่างรู้สึกว่าเหมือนจะเป็นเคยบอกเล่าเรื่องราวมาหลายครั้งเหมือนกันนะสำหรับหนังเรื่องนี้เหมือนเคยบอกเป็นชื่อนะเหมือนมันจะเป็น องค์กรที่รู้สึกว่าควบคุมอะไรต่างๆได้ใช่ไหมแล้วก็ พูดถึงคนนี้พูดถึงไม่ได้เลยนะสำหรับคนนี้ที่เรียกได้ว่าสร้าง จักรวาลให้เราได้ดูกันก็คือเรื่องของแลนเดอริงนะครับผมที่รับบทเป็นชารอนนั่นเองครับ ไหนๆก็เป็นการไว้อาลัยให้ พี่แกด้วยนะครับผมก็พี่แกก็ได้เสียชีวิตไปนะครับผมก่อนที่ภาพยนตร์เรื่องจอห์นวิกจะเข้าฉายผมก็เสียใจมากเลยนะแต่นี่ไม่ใช่ผลงานสุดท้ายของแกนะผมคืออีกหนึ่งผลงานแน่ๆครับผมก็ที่จะมีซีรีส์เป็นซีรีส์แยก ฉายผ่านทาง อาพาวิดีโอนะครับผมถ้าใครอยากดูเนี่ยเดี๋ยวรอติดตามเนาะเร็วๆนี้ติดตามได้ครับผมก็ติดตามได้ที่เพจต่างๆของหนังนะครับผม แล้วก็อีกคนหนึ่งที่พูดถึงไม่ได้ที่แบบว่ามาแล้วเซอร์ไพรส์มาก กลับมาเล่นบทตาบอดอีกครั้งนะครับผมสำหรับทางด้านของดอนนี่เยนนะครับผม มารับบทเป็นทางด้านของเคนนะครับผมเป็นเพื่อนของจอห์นวิกนะครับผมรวมถึงอีกคนหนึ่งที่รู้สึกว่าเนี่ย พี่แกมาดเข้มมากสำหรับทางด้านของฮิโรยุกิซานาตะนะครับผมโอ้มารับบทเป็นทางของ สมยุทธ์ที่มาเป็นคนคุยกับจอห์นวิกก็คือคนช่วยเหลือจอห์นวิกที่อยู่ที่ญี่ปุ่นนั่นเองนะ แล้วก็อีกคนนึงนะครับผมที่สองคนเนาะที่อยู่ด้วยกันมาก็ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ ซาเนียแอนเดอร์สันนะครับผมที่รับบทเป็นทิกเก็ตนะครับผมที่คนช่วยเหลือจอห์นวิกหลังจากที่ตกลงมาโดนยิงแล้วก็ตกลงมาจากดาดฟ้าจำได้ไหมครับภาค3นะถ้าใครยังดูต้องกลับไปดูก่อนนะแล้วถึงจะเข้าใจเรื่องนี้ได้ แล้วก็ทางด้านของคนเดิมผมทางด้านของวิสตันที่รับบทโดยเฮียนซิมสันนะครับผมก็ยังรับกลับมารับบทเหมือนเดิมนะ แต่บททั้งสองคนเนี่ยรู้สึกมันจะ drop ไปเพราะว่าเหมือนว่าจะไปโฟกัสกับจอห์นวิกมากขึ้นนะครับผม อ่ะ พูดถึงนักแสดงเนี่ยรู้สึกว่านักแสดงทุกคนมีพลังหมดเลยเนาะทุกคนโดยเฉพาะพี่คีอานูรีฟอย่างจอห์นวิกเราเนี่ยโอ้โหพี่แกเล่นมาหลายเรื่องนะทั้ง The Matrix เล่นหลายเรื่องแล้วก็โอ้โหแค่นี้ก็มันสุดๆแล้วก็ทางของเคเรนแล้วก็นั่นแหละเคเรนก็รู้สึกว่า ก็ดังแล้วนะเมื่อกี้ แน่มันก็คือเป็นอีกหนึ่ง คนที่เรียกว่าโอ้โหมันอะไรหลายอย่างนะครับผม อ่ะก็รอ ติดตามนะว่าภาคต่อไปเนี่ยจะมีหรือเปล่าผมว่าน่าจะมีนะ แต่อย่างนั้นก่อนไปพูดภาคต่อไป มาพูดตรงนี้ต่อดีกว่าเนาะ ก็มาพูดถึงเรื่อง อันนี้ต่อเลยผมเพิ่งได้ก็ขึ้นมาเลยก็คือทางด้านของ เราต้องยกให้กับ ตรีมเพลงที่เราเหมือนได้ฟังเพลงอะไรหลายอย่างในตอนถ้าตอนที่เหมือนจอห์นวิกโดนไล่ล่าอะไรแบบนี้มันทำให้เราแบบว่าโอ้โหหนังนี่มันแบบคล้ายๆยุคคลาสสิกเลยเนาะโอ้โหรู้สึกว่ามีการเปิดเพลงเป็นยุคคลาสสิกเปิดธีมอะไรต่างๆให้มันแบบเร้าใจมันมาก ทั้งการต่อสู้ต่างๆหลายรูปแบบ บอกเลยว่ามันสุดๆครับผมสำหรับฉากนี้แล้วก็ชื่นชมด้านเพลงประกอบด้วยที่รู้สึกว่า อินกับหนังมากนะผมตลอดทั้งเรื่องเลยเดียว2ชั่วโมง36 2ชั่วโมงครึ่งนะที่เท่าที่จำได้2ชั่วโมงครึ่ง อ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือเป็นส่วนของ ก็ต้องมีอะไรหลาย ๆ อย่างแล้วที่ผสมผสมไป ก็ที่เท่าที่จำได้เนี่ยไอ้ส่วนของตรง spoil เนี่ยผมก็จะพูด spoil ไปเลยรวมไปเลยนะก็เท่าที่จำได้เนี่ยเนื้อเรื่องสำคัญเนี่ยก็จะอยู่ที่การที่ไปล้มสภานั่นแหละ ต้องการจะล้มสภาสูงแต่ถามว่าล้มไม่ได้ล้มอะไรนะแค่ถูกปลดจากสภาเฉยแค่ต้องการจะเป็นอิสระเฉยก็ได้ร่วมมือกันก็เนาะก็มีใครมาหลายคนทั้งดอนนี่เย็นที่รับบทเป็นเคส นะครับผมทั้งเคสแล้วก็มีเรื่องของจอห์นวิก แล้วก็มีเพื่อนนะครับผมที่เป็นเจ้าของโรงแรมที่โดนระเบิดโรงแรมไปตอนแรกครับผมแน่แต่พูดถึงคนนี้ไม่ได้นะต้องพูดถึงจริงสำหรับทางด้านของบารอนนะครับผมเอ้ยชารอนพูดผิดชารอน นี่พี่แกเนี่ยโอ้ยเปิดมาก็แน่พี่แกโดนยิงตายไปก่อนเลยครับผม แต่เหมือนบทแกเนี่ยเหมือนจะไปยังไงอะตอนแรกนึกว่าจะอยู่ด้วยกันยาวผม แน่ภาคที่แล้วแกเล่นกับจอห์นวิกโอ้โหมันมากเลยว่าสาดกระสุนในโรงแรมโคตรมันเลยจังฉากนั้น ทำให้นึกถึงวันเก่าๆเลยนะผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะที่ผมคิดว่าตัวหนังเนี่ยมีแรงดึงดูดก็คือฉากแอคชั่นที่มีความมันเลยเนี่ยแล้วก็ยัง มีฉากแสงสีเสียงอะไรครบครัน ถามว่าชอบฉากไหนเลยดีกว่าฉากไหนที่ผมชอบเลยฉากไหนผมชอบได้ไหมผมชอบฉากนี้ อ่ะฉากที่ไป จำได้ไหมมันจะมีฉากนึงที่ไปแม่งถล่ม ไปถล่มอ่ะเขาชื่ออะไรนะ เทอร์มาร่าอะไรสักอย่างนี่แหละที่ถูกจ้างไปให้ที่ต้องการจะเข้าวงตระกูลจอห์นวิกต้องการจะกลับเข้าวงตระกูลใช่ไหม นั่นแหละถ้าใครจำได้นึกออกนะแม่งจะฉากนั้นก็ขำเลยนะครับผมโอ้โหต่อยกันนัวมันมากทั้ง จอห์นวิกนี่ก็โอ้โห โดนรุมมากวันโอ้โหยังมันเลยครับผมแล้วก็ตอนสุดท้ายนะที่รู้สึกว่า เอ้ยแล้วก็ฉากที่บนถนนน่ะโอ้โหฉากไล่ล่าจำได้ไหมครับฉากไล่ล่าตรงปารีสอ่ะในเมืองปารีสอ่ะโอ้โหฉากนั้นโคตรมันยิงกันปังปังปังโอ้โหแล้วก็มีทางด้านของหน่วยที่เป็นตัวร้ายที่ไล่มาโอ้โหหนีกันแทบจ้าละหวั่นเลยทีเดียวผม มันมากนะฉากนี้ ก็นี่แหละมันคือส่วนผสมที่หนัง แอคชั่นควรมีครับผม โอเคก็ผมขอสรุปแล้วก็ขอให้คะแนนนะครับผมว่านี่เป็นภาพยนตร์จอห์นวิกภาคที่4ที่เรียกได้ว่าครบเครื่องนะก็อยากจะบอกทุกคนอย่างนี้นะว่าคือ มันไม่สนเนื้อเรื่อง คือเนื้อเรื่องที่ผมพูดไปเนี่ยมันดีแต่คือมันไม่สนเนื้อเรื่องไงก็คือผมดูอย่างเดียวแล้วคือตั้งใจดูแล้วก็โอ้โหมันที่ไหนคือเนื้อเรื่องแทบจะไม่สนเลยอะ แต่ก็มาสนท้ายไง ยังสนอยู่สนอยู่โอเคอ่ะ ก็ผมเนี่ยให้คะแนนในภาคนี้ผมขอยกให้กับภาพยนตร์นี้ให้ไปที่8 เต็ม 10ครับ ก็ภาคนี้ให้ไป8เต็ม10ภาคนี้แล้วนะผมให้ไป9เต็ม10เลยรู้สึกภาคที่แล้วเนี่ยโอ้โหบู๊มันกว่านี้นะรู้สึกว่าบู๊มันกว่านี้แต่ภาคนี้รู้สึกว่า ได้นะพอได้พอได้ยังพอได้อยู่แต่อาจจะยังสู้ภาคที่3ไม่ได้กับ John Wick Chapter 3 Parabellum อ่ะจะสู้ไม่ได้โอเคมาผมขอพูดคุยท้ายคลิปก็คือ End credit ครับวันนี้พูดคุย End credit นะก็ เดี๋ยวน้อยใจนะ พูดคุย End credit ก็ขอมี End credit ตัวหนึ่งนะเผื่อใครไม่รู้นะเผื่อลุกไปก่อน End credit ตัวนี้ไม่แน่ใจว่ามีอะไรต่อหรือเปล่าแต่มีแน่ๆ ที่แท้ความสำคัญด้วย ก่อนนักแสดงนำก็นักแสดงอีกหนึ่งคนอย่างเคนที่รับบทโดยดอนนี่เยนนะครับผมตอนนั้นเนี่ยเหมือนเขาได้รับบทเรียบร้อยแล้วได้ เขาเรียกว่าได้ออกจากการเป็นนักฆ่าเรียบร้อยแล้วคือได้ถูกปลดปล่อยแล้วเรียบร้อย ก็สุดท้ายแล้วก็ได้กลับไปอยู่กับลูกนะครับผม ได้กลับไปอยู่กับลูกซึ่ง ลูกเนี่ย ก็เล่นเป็นนักดนตรีนะเหมือน กำลังสีทางด้านของไวโอลินอยู่กำลังโชว์ความสามารถอยู่ นั่นแหละแล้วทีเนี้ยมันดันไปสอดคล้องดันไปเจอกับทางด้านของอีกหนึ่งตัวที่ต้องการจะมาล้างแค้นให้พ่อนะครับผม ก็นั่นแหละ อย่างที่คนรู้กันนะผมก็คือทางด้านของ คนนี้เลยนะก็คือเป็นลูกของที่ ยิมิยามาตะที่อยู่ในประเทศญี่ปุ่นที่ช่วยจอห์นวิกนะครับผมถ้าใครจำได้คนนั้นแหละ ที่เขาช่วยอยู่ตลอดนั่นแหละผมก็ไปสืบหาข้อมูลมาอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองนะ ก็สุดท้ายแล้วเนี่ยก็สุดท้ายก็ลงตัวได้ที่การ ว่าคนนี้คือใครผมก็ไปสืบ ก็นั่นก็คือทั้งของอากิระนะครับผมก็เป็นคนที่เรียกได้ว่า โอ้โหพี่แกถือมีดจะไปแทงทางของพี่ดอนนี่อย่างเคนของเราพี่เคนของเราเลยนะโอ้เดินไปแล้วก็หนังก็ตัดจบปึงไม่แน่ใจว่ามีต่อไหมแต่ผมว่าน่าจะมีต่อใน John Wick Chapter 5 นะครับผมไม่แน่ใจนะต้องรอติดตามเลยอาจจะไปเป็นภาคแยกก็ได้นะรอติดตามแล้วกันนะ อีกอย่างหนึ่งเผื่อหลายๆคนไม่รู้ ภาคนี้จอห์นวิกเป็นยังไงบ้างจอห์นวิกรู้สึกว่าจะ บู๊หนักเป็นพิเศษแล้วก็รู้สึกว่าร่างกายแกเหมือนจะไม่ค่อยไหวแล้วแต่สุดท้ายแล้ว ช่วงท้ายผมน้ำตาไหลเลยทีเดียวสำหรับแฟนๆจอห์นวิกทุกท่านนะครับผมก็คือ จอห์นวิกตายครับผมก็ได้ถูกฝังศพแล้วนะผมกับภรรยานะครับผมอย่างเมกะวิกครับผม ตายนะครับผมก็จอห์นวิกภาคนี้เหมือนไม่แน่ใจว่าจะเป็นปิดตำนานหรือเปล่านะแต่ในความที่เป็นคนดูหนังบ่อยๆดูอะไรบ่อยๆเรารู้จับทางถูกแล้ว อาจจะไม่ตายแน่ๆครับผมยังไงสตูดิโอหนังไม่ยอมไม่ตัวละครที่รู้สึกมีแฟนๆ ติดตามมาอย่างนั้นไม่ตายง่ายๆผมว่าไม่ตายผม และนี่คือทั้งหมดของการรีวิวในวันนี้ครับ ครับและนี่คือทั้งหมดของการรีวิวหนังในวันนี้นะครับผม ก็ใครที่ชอบคอนเทนต์สไตล์นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมกดกระดิ่งด้วยนะก็ถ้าใครชอบแบบนี้หรืออยากให้รีวิวหนังเรื่องไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกได้ใต้คลิปของผมก็ความเห็นส่วนตัวนะผมก็ใครอยากแสดงความเห็นก็แสดงความเห็นเข้ามาได้ผม ในกล่องคอมเมนต์ด้านล่างผมจะเข้าไปอ่านทุกคลิปเลยนะผมอ่านทุกคอมเมนต์เลยโอเคเดี๋ยวไว้พบกันในคลิปหน้านะผมวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ